มาถึงปารีสถ้าไม่กินร้านนี้แสดงว่ามาไม่ถึง มึงต้องไปกินไก่ดำมึงต้องไปกินไก่ดำ
ก็ณเดชน์ญาญ่าก็มารีวิวอยู่นี่
ณเดชน์กับยาย่าก็ยังมานะทุกคนโหหอมมาก หนังมันย่างมา crispy มากแบบบางและกรอบแล้วเนื้อคือฉ่ำมากโอ้เอาแม็กกี้ใส่เข้าไปในข้าว แล้วก็ใส่พริกเผ็ดๆนี่ลงบนข้าว แล้วก็ทำการคลุก โอ้ยเอาไปเลยสิบเต็มสิบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NutApiwich นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ได้อยู่ในปารีสนะครับ อยู่คนเดียวมา สิบ วัน ทำไมมันพูดแล้วมันดูเศร้าเนาะแบบว่าอยู่ปารีสคนเดียว ขอหนึ่ง subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ในการเที่ยวคนเดียวของนั้นต่อไป คือวันนี้เป็นวันที่ สิบ แล้วใช่ปะแล้วรู้สึกว่าคิดถึงอาหารไทยมากๆ คิดถึงรสชาติแบบว่าแซ่บๆ เผ็ดๆ เพราะที่ผ่านมาอยู่ในลอนดอนก็กินแต่แบบว่าอาหาร European สเต็กพาสต้ามานี่โอเคได้กินแบบพวกราเมง ได้กินอาหารเวียดนามเนี่ยมันก็ชื่นใจขึ้นมาหน่อย แต่ว่ามันก็ยังโหยหาความแบบอาหารไทยเผ็ดๆอยู่ดี เพราะว่ายังไม่มีรสชาติเผ็ดตกถึงท้องเลยนะฮะ ดังนั้นวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับ dedicate ให้คนไทยหลาย ๆ คนที่อยากจะกินรสชาติอาหารไทยรสชาติเผ็ดๆนะครับ มันคือร้านไก่ดำนะครับ คือร้านนี้ทุกคนบนโลกทุกคนในประเทศไทยเพื่อนนะทุกคนบอกว่าต้องมากิน มึงต้องไปกินไก่ดำมึงต้องไปกินไก่ดำแล้วนะ search ใน TikTok search ใน YouTube เนี่ยร้านนี้ก็คือดังมาก ๆ เลยนะ แบบว่ามาถึงปารีสถ้าไม่กินร้านนี้แสดงว่ามาไม่ถึง เออ มันต้อง popular ขนาดไหนอะร้านเนี้ยจากที่ดูคือมันมีข้าว มีข้าวสวยแค่นั้นแหละ แค่ต้องการข้าวสวยกับไก่ย่างร้อนๆ แล้วก็ซอสแบบซอสพริกเผ็ดๆ แล้วมันก็มีแบบซอสแม็กกี้อะไรอย่างเงี้ยโอ้พูดแล้วหิวหิวมาก ร้านนี้ชื่อว่า Malibu นะฮะ จริงๆแล้วอ่ะพอนัดไปทำ research แล้วอ่ะ คือไก่ดำมันคือไก่แอฟริกันนะครับ แต่ว่าชื่อนี้มันมีถูกเรียกมาตั้งตั้งนานหลายสิบปีแล้วตั้งแต่เมื่อก่อน ไม่รู้ก็ไม่ไม่รู้ว่าการเรียกการที่เรียกไก่ดำมันจะมันจะดูดู discriminate เขาเกินไปหรือเปล่านะในถึงว่า in the future นะ แต่นะคิดว่าคำที่ดีในการเรียกร้านนี้มันจะเป็นแบบว่าเออไก่ย่างแอฟริกัน ไก่ย่างปารีสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอทำ research จริงแล้วตอนแรกเรานึกว่าไก่ดำปารีสเนี่ยมันคือมันคือไก่แบบพันธุ์สีดำที่เอามาทำแต่ว่าไม่ใช่มันคือไก่ปกติที่ถูกทำโดยชาว african แล้วพอคนทำหรือคนเสิร์ฟอย่างเงี้ยผิวดำเขาก็เลยตั้งชื่อเมนูนี้ว่า ไก่ดำนะครับ แต่อันนี้บอกกันเลยนะ ไม่มีเจตนาในการ discriminate หรือเหยียดอะไรทั้งสิ้นนะครับ เรา refer ถึงชื่อที่คนไทยเขาเรียกกัน แต่ว่าอย่างที่บอกคือเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าเกิดเปลี่ยนเปลี่ยนได้เนี่ยอยากจะให้เรียกว่าเออไก่ย่าง african อะไรอย่างนี้น่าจะดีกว่า แล้วบริเวณนี้มันมีร้านอาหารไทยร้านหนึ่งที่ดังมากๆเลย ชื่อว่าวิลล่าพาปิยอง นะฮะปาปิยอง เผื่อเผื่อใครแบบนึกถึงอาหารไทยเห็นตะกี้แล้ว search search เมนูดูชอบมันมีผัดผัดไทย มีส้มตำมีแบบเอ่อต้มยำอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็ไปลองได้นะ แต่ว่านัดไม่น่าไหว กินนี้เสร็จก็น่าจะอิ่มแล้ว โอเค นี่ อันนี้ถึงร้านแล้วนะฮะ นี่ร้านอยู่นี่นะทุกคน Malibu โอ้โห ลูกค้าแน่นมาก นี่กี่โมงเอง ร้านเปิดหนึ่งทุ่ม นี่เพิ่งทุ่มสี่นาที งงมาก หรือเพราะวันนี้วันศุกร์ แต่ก็ไม่ก็ไม่น่าใช่บางร้านเขาก็คนโล่งๆ แต่ร้านนี้เป็นเป็นร้านเดียวในละแวกนี้ที่แบบ คนแน่นร้านอ่ะ โอ้โห น่าต้องเด็ดจริงแหละ น่าต้องแบบถ้าไม่กินร้านนี้คือมาไม่ถึงปารีสจริง ๆ อันนี้คือเมนูที่ต้องมากินนะฮะ เป็นไก่ แล้วก็มีจะมีสามซอสราดมานะครับ ไม่แน่ใจว่าคือซอสอะไรบ้าง อ่ามันคือราคาอะไรอะไรยังไงเนี่ย มันคือเมนูไหนเอ่ย อันนี้แน่เลย นี่ อันนี้สิบเก้ายูโรนะฮะ มีไก่ มีข้าว แล้วก็มีกล้วย เมื่อกี้ทำการสั่งไปเรียบร้อยแล้ว แล้วพนักงานบอกว่ารอหนึ่งชั่วโมง แล้วก็แบบ หนึ่งชั่วโมงเลยเหรอ น่าต้องรอย่างไก่ คือร้านเขาเปิดหนึ่งทุ่มจริงไหมเนี่ย หรือว่าเขามีกรุ๊ปทัวร์มาลงมันดูเป็นกรุ๊ปมันกรุ๊ป กรุ๊ปทัวร์ทั้งร้านอะไรเงี้ย เออใช่ ดูเป็นกรุ๊ปทัวร์ โอเค วันนี้มันมีกรุ๊ปทัวร์ลงนะฮะ ทุกคนที่ที่คนเห็นคนแน่นร้านเนี่ยมันคือกรุ๊ปทัวร์ทุกคนทุกคนมีไก่เป็นของตัวเอง ทำอะไรดีหนึ่งชั่วโมง ระหว่างรออาหารนี่ก็นั่งถ่าย ไอ จี ร้าน location ก็แบบไก่ไก่ไก่ african ไก่ african ไก่ african เต็มไปหมดเลย อ๋อระหว่างนั่งรอนะครับ เมื่อกี้ก็เจอพี่น้องคนไทยนะครับ สวัสดีครับ นี่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อติ๊กค่ะ
ชื่อติ๊กฮะ พี่เลยนะฮะ พี่ยี่ พี่ยี่พี่สิบ
เปิ้ลค่ะ
พี่เปิ้ลนะฮะ พี่ยี่บอกพี่ยี่แนะนำเครื่องดื่มเรียกว่าสปริตนะเขาบอกว่ามีแค่ที่ฝรั่งเศส
ไปเที่ยวที่อื่นยังไม่เคยเจอ
อ๋อ มันคืออะไรครับ มันคือเหล้าอย่างเงี้ย ก็นั่นน่ะสิ
อ่ะต้องถาม
เดี๋ยวต้องทำ research ว่าคืออะไร เดี๋ยวเราเปิดนะฮะนี่แล้วแบบมาร้านนี้กันบ่อยไหมฮะ
ก็เพิ่งมาครั้งแรกพาเพิ่งมาครั้งแรกแต่ได้ขึ้นชื่อมานานแล้วว่าไก่ดำที่นี่อร่อย
อ๋อ อ๋ออ๋อแต่ว่าพี่เป็นคนที่นี่ถูกไหม
พี่อยู่ที่นี่
เอ้ยพี่อยู่ที่นี่ คือผมอะอยากรู้อย่างหนึ่งมากเลยเวลาแบบเรียกไก่ดำไก่ดำเขาแบบไม่รู้สึก
ไม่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 ถ้าคนไทยเขาจะเรียกกันแต่คนที่นี่เขาก็ก็เหมือนเกมที่บอกว่า
discriminate เหรอ
ไก่ดำ
เออเมื่อกี้เห็นเห็นพี่เขาสั่งเมนูเนาะเขาสั่งเป็นแบบว่าเขาสั่งกับพนักงานเลยไก่ดำเขารู้เรื่องแล้วเขาก็โอเคเขาก็ยิ้มยิ้มให้
เขารู้เรื่องว่าไก่ดำ ก็คนไทยมากินเยอะไง
อ๋อ
ใช่เราไม่ได้เหยียดสีผิวเขาอะไรยังไงไง
อ๋อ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 อืมก็
เพราะทุกคนคนไทยมาก็จะเรียกไก่ดำ
ก็คือจะแบบว่าเป็นคำเป็นชื่อเป็นชื่อเรียกติดปากไปแล้วว่าเออเป็นไก่ดำเนาะ
ใช่ใช่
อืม
ถ้าว่าเขาบอกว่าคนไทยถ้ามาฝรั่งเศสถ้าไม่ได้กินไก่ดำก็ถึงไม่มาไม่ถึงเมืองฝรั่งเศส
โอเค ก็ให้เรียกว่าไก่ดำ นี่นี่ตัวจริงนะฮะที่ได้บอกคือไม่กินไก่ดำคือมาไม่ถึงนะฮะเห็นดาราก็มากินเยอะแบบที่นี่
ใช่ก็ณเดชน์ญาญ่าก็มารีวิวอยู่นี่
ณเดชน์กับยาย่าก็ยังมานะทุกคนร้านนี้มันต้องดังแค่ไหนอ่ะเออดังเนาะ
<chuckles> ดังดัง ดัง
เดี๋ยวขอ search ก่อนว่าไอไอไอตัว spritz เนี่ยมันคืออะไรบ้าง นั่นคือ Italian wine based cocktail ก็คือเป็นค็อกเทลที่ base จากอ่าไวน์จากอิตาลีนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะเจอเมนูนี้บ่อยๆในอิตาลีนะทุกคน น่าจะมีความแบบกินแล้วสดชื่นสดชื่นอ่ะ อู้ อืม เออ พอกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามีรสชาติไวน์จริงๆ มีไวน์แล้วก็ sparkling อ่ะ โอ้ อร่อย จะหมดแก้ว ก็กึ่มกึ่มอยู่นะกึ่มกึ่มอยู่นะ ตอนนี้คือมีความแบบ กึ่มกึ่มเมาเมาแบบเบาเบา นะฮะ นี่รออาหารมาแบบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ได้เลย แต่คิดว่าใกล้ได้แล้ว เพราะว่าโต๊ะข้างหลังตรงนู้นที่เขามาก่อนนั้นแป๊บหนึ่งเขาก็ได้แล้ว นะฮะ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าวขอบคุณครับ Do you have like um spicy sauce and Maggi? Thank you. โหหอมมาก แต่เป็นไก่แบบ ติดสะโพกเหรอ หรือไก่แบบ ครึ่งตัวอย่างนี้ไหมใช่ไหม แล้วก็มีซอสมาสามอย่าง ซอสผักชี อันนี้ แล้วนี้บีนี่ซอสอะไรอ่ะ คล้ายๆซอส มะเขือแบบซาลซ่าอย่างนี้เนาะ แล้วก็ อันนี้ นี่คือซอสอะไร ครีมครีม feel แบบ หัวหอมมันฝรั่งอะ feel feel นั้นอะ หัวหอมแล้วรู้สึกว่าได้กลิ่นแบบ mashed potato แบบนิดๆ แล้วก็มีกล้วย นี่แล้วก็สิ่งที่ไม่ได้กินมาสิบวันนะฮะจากอยู่ที่ยุโรปข้าวเอ้ยเอ้ยมีกินตอนที่ที่ลอนดอนไปนิดนึง แต่ว่าอยู่นี่หลังจากนั้นคือมื้อนั้นไม่ได้กินเลย ขอกินสักคำหนึ่งนะ คิดถึงข้าวมาก Thank you มาแล้วซอสเผ็ดกับแม็กกี้นะฮะ โอ้แค่ดมกลิ่นก็คือแบบ เผ็ดมากแล้วอะ ดูโคตรเผ็ดเลย โอ้โห โอเคเดี๋ยวขอชิมแบบไก่เปล่าๆก่อนเอ้ยเอาชิมน้ำจิ้มผักชีก่อนเมื่อกี้ยังไม่ได้ชิมเลย อืมหอม มีความแบบ ผักชีหอมๆอะ มาลองกันสักสักตั้ง ดูซิว่า มันจะแค่ไหนกันเชียวทำไมมันต้องแบบเด็ดอะไรแค่นี้นะฮะ มันไม่อร่อยขนาดเนี้ย อือหือ หนังมันย่างมา crispy มากแบบหนังกรอบบางและกรอบแล้วเนื้อคือฉ่ำมาก แล้วมันมีรสชาติอยู่แล้วอ่ะไก่แบบ ไก่เค็มๆ โอ้ เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องมากินร้านนี้ต้องมากันจริงๆแค่ไก่อย่างเดียวก็ฟินแล้วอ่ะ <laughs> ไม่คิดว่า ไก่ มันจะทำได้อร่อยขนาดนี้ งงมาก เหมือนกล้วยเขาก็แบบหอมๆแล้วก็แบบมีความสโมกแบบเบาๆนะมันก็เข้ากันอยู่นะเอาจริงๆไก่กับกล้วย ขั้นตอนต่อไปเป็นการกินแบบสไตล์คนไทยเคยรู้ปะคือการที่เราเอาแม็กกี้ใส่เข้าไปในข้าว อย่างนี้ แล้วก็ใส่พริกเผ็ดๆนี่ลงบนข้าวแล้วก็ทำการคลุก โอ้ย มันจะมีความแบบ เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มอ่ะทุกคน อืม เราจะเอาไก่ไปกินกับข้าวนะฮะ โอ้โห อืม อืม อร่อยมาก อืม พริกก็คือเผ็ดมาก อร่อยแล้วเผ็ด เผ็ดเดี๋ยวขอไปเบิก น้ำดำช่วยก่อน เดี๋ยวขอปรุง ปรุงข้าวใหม่หน่อยเมื่อกี้มันรู้สึกว่าเผ็ดเกินไป แล้วก็ใส่พริกไป สึงหนึ่งพอ ทุกคนดูดิ มันเป็นอะไรที่แบบฟินมากเลยเนาะ เดี๋ยวขอบีบเลมอนอีกนิดนิดนึงด้วยเมื่อกี้ไม่ได้บีบเลมอน ให้มันแบบมีความเปรี้ยวๆหอมๆแล้วก็ใส่ซอสผักชีเข้าไปเพิ่ม ซอสเขียว ว้าว ว้าว อื้อหือ ที่สุด บอกเลยว่าที่สุด อืม อร่อยมาก ข้าวที่ปรุงด้วยแม็กกี้มีความเผ็ดแล้วก็พริกแบบเผ็ดเผ็ดเค็มๆบวกกับไก่ฉ่ำๆกับซอสผักชีหวานๆครีมครีมตบท้ายด้วยเลมอนทุกอย่างคือดี อืม เอาไปเลยสิบเต็มสิบ เข้าใจแล้วว่ามันมันถึงดังดูจากหน้าตามันอาจจะไม่ดูดูไม่อร่อยนะแต่กินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันจึ้งมากทุกคน อืมเดี๋ยวด้วยความที่ไก่เราได้ทั้งอกติดสะโพกมาด้วยถ้าเกิดว่าเรากินตอนที่เป็นส่วนอกอ่ะมันจะค่อนข้างแห้งนะบอกไว้ก่อนคำแรกอะสะโพกแล้วมันคือนุ่มมันฉ่ำมากแต่พอมันโดนอกอ่ะมันก็จะมีความแห้งหน่อย นะครับแต่นะว่าความอร่อยความเด็ดของมันความ complete ของมันคือซอสแม็กกี้กับไอตัวพริกของเขาอ่ะถ้าไม่มีอันนั้นอ่ะจานนี้มันจะแบบรู้สึกว่ามันประมาณเจ็ดเต็มสิบ แต่พอมันมีแม็กกี้กับมีพริกอันเนี้ยแล้วมีข้าวอย่างเงี้ยมันมันกลายเป็นสิบเต็มสิบสำหรับคนที่แบบ miss อาหารไทยต้องมากินวันสุดท้ายแล้วจะรู้สึกว่าแบบมันมันมัน มัน value มากๆแต่ถ้าเกิดเราแบบเพิ่งมาจากไทยมากินนี่มื้อแรกเราอาจจะยังไม่ตื่นเต้นใช่ป่ะแต่พอแบบพออยู่ยุโรปมาสักห้าวันแล้วค่อยมากินอ่ะ เอาว่าใช่เลยความรู้สึกนั้นเลย ล่าสุดก็คือแทะไก่กินแล้วนะ แทะส่วนสะโพก เสียดายเนาะเขาไม่น่าเสิร์ฟมาเป็นแบบ ครึ่งตัวอย่างนี้แล้วจะมีแบบ เลือกสะโพก only อะไรอย่างเงี้ย แต่ร้านแบบ กันตายในปารีส กันตายอาหารกันตายอาหารยุโรป ใครเหงาก็มาร้านนี้ได้เจอคนไทยแน่นอน แต่นั่งโต๊ะข้างนอกนะมันจะมีความแบบชิลๆถ้าเกิดไปนั่งข้างในมันจะแบบรู้สึกอึดอัด ทุกร้านอะถ้าอยู่ในปารีสช่วงเนี้ยขอเขานั่งข้างนอก มันมีความ contrast ดีเนาะ นั่งนั่งอยู่ขยะก็ขับผ่าน เมืองนี้มีความ contrast กันหลายอย่างเอาเป็นว่า ร้านนี้อร่อยมากมากินได้ไม่ผิดหวัง นะครับและที่เขาบอกว่าถ้าไม่กินร้านนี้มาไม่ถึงปารีสจริงไหมนัดว่าจริง มันดีจริงอยากให้มาลองนะโดยเฉพาะซอสเผ็ดๆกับซอสแม็กกี้เนี่ยพริกเผ็ดๆเนี่ย มาได้เลยนะครับจริงๆถ้าเกิดมาปกติคนก็ไม่รอหนึ่งชั่วโมงหรอกเพราะว่ามันติดติดทัวร์ด้วยก็อยู่ที่โชคของคนนะว่าวันไหนทัวร์ลงก็จะรอนานหน่อยนะฮะทุกคน โอเคสำหรับคลิปตะลุยกินปารีสเนี่ยก็ ขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับลงไปสี่คลิปนะฮะไปย้อนดูได้ตะลุยกินร้านอร่อยนะฮะกินร้านครัวซองนะครับแล้วก็กินโรงอาหารปารีสแล้วก็ร้านไก่ดำอันนี้นะครับก็สรุปว่าขอเรียกมันว่าไก่ดำแล้วกันเพราะว่าพนักงานหรือร้านเขาเขาก็ accept กับคำคำนี้แล้วเขาก็ happy ที่คนเขาเรียกคำนี้นะครับเราก็โอเคตามเขานะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ประเทศหน้านะครับประเทศต่อไปจะไปที่ไหนก็รอติดตามนะครับก็แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้นัทด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ